นโยบายสำหรับกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยและเป็นหัวใจของประเทศผมมีความเชื่อว่านโยบายที่ดีที่สุดนั้นต้องมาจากประชาชน ที่เป็นอยู่ในกรุงเทพและคนที่ใช้บริการกรุงเทพทั้งหมด ส่วนกรอบความคิดทางด้านนโยบายการบริหารหรือภาพใหญ่ที่ผมคิดอยู่ก็คือว่า วันนี้กรุงเทพเราเนี่ยเป็นเมืองหลวงแล้วเราเป็นสังคม 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ชีวิตในกรุงเทพ ตี 2 ตี 3เราก็มีผู้คนลุกขึ้นมาทำหากินมากมายไม่ว่าจะเป็นปากคลองตลาดจตุจักรหรือโบเบ้หรือที่ใดๆก็ตาม กรุงเทพเรามีคนเข้าออกทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามา 24 ชั่วโมง แต่บริการของกรุงเทพนั้นไม่เคยมี 24 ชั่วโมง ดังนั้นกรอบความคิดในการบริหารผมนั้น กรุงเทพต้อง 24 ชั่วโมงครับ หมายความว่าไงหมายความว่า ต่อไปนี้กรุงเทพมหานครของเรานั้น เราจะมีการให้บริการราชการเราจะบริการประชาชน 24 ชั่วโมง เพื่อสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในสังคมกรุงเทพของเรานั้น ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครต่อไปนี้ ก็ต้องเป็นผู้ว่า 24 ชั่วโมง หรือเป็นผู้ว่า3กะ เปรียบเหมือนกับ ภาคสังคมที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงพยาบาลข้าราชการรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าประปาเขาก็ทำงาน 24 ชั่วโมงตำรวจก็ทำงาน 24 ชั่วโมง ดังนั้นผู้ว่าก็ต้องมีผู้ว่า 24 ชั่วโมงคือ3กะมีทั้งภาคกลางคืนด้วย เพื่อบริการให้ประชาชนได้พร้อมเราไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาและเกิดเหตุเมื่อใด แต่เราต้องให้บริการประชาชนเพราะประชาชนอีกจำนวนนับล้านคน ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือมาทำงานหรือมาอาศัยหรือมาค้าขายหรือเดินทางกรุงเทพมหานครนับล้านคนในภาคกลางคืนเราจะมีผู้ว่าภาคกลางคืนด้วยครับ